ในช่วงคิดถึงคุณจังของเรานะคะ แน่นอนค่ะเคนเฮอริเคนหรือว่า เอ อยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ออกอัลบั้มมันแค่ชุดเดียวหลายคนเสียดายนะ เพราะว่าช่วงที่ออกอัลบั้มมาจำได้ว่าคนก็ฮือฮาโอ้โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนะเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ใช่ทรงนี้ผม
ครับ ผมจะสั้นกว่านี้หน่อยนึงฮะ
พี่เลย ผมก็พี่ก็เลยจะนึกอยู่
ผม ผมทรงพายุหมุนอะไรสักอย่าง
เออใช่ใช่แล้วก็แต่งตัวก็จะมีแบบเก๋ๆของเขาอะ
ใช่ครับใช่
ใครใครไปดูแลเรื่องการแต่งตัวนะ
แล้วก็จะมีมี costume ส่วนตัวมีไปไหนมาไหนมีครับมี
ก็ดูแลให้เต็มที่
อืม costume เป็นไม่รู้จักว่าพี่ยุ่งพี่ยุ่ง
ยุ่งยุ่งเออเออ
<laughs>
และสุดท้ายก็ออกมาแค่อัลบั้มเดียวเพราะว่าช่วงช่วงจะว่าไปแล้วช่วงที่ เอออกอัลบั้มมันเป็นช่วงเพลงที่แบบโอ้โหกำลังแบบอุ้ยทุกคนปั่นออกปั่นออกค่ายเล็กๆเต็มไปหมดเลยก็แบบออกมาแข่งกันเองแข่งกันนอกค่ายเยอะมาก
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ กำลังแบบ เยอะครับเยอะ
สุดท้ายก็เลยไม่ได้ออกอัลบั้มชุดสอง
ครับ
แล้วหายไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรคะ
ก็อ่าก็ได้มีการย้ายคงย้ายค่ายอะไรกันผมก็ตามเจ้านายผมไป
อืม ก็คือคุณปอน
ตามพี่ปอนไป
ไป อาร์ เอส เหรอ ตามไปด้วย
ครับตอนนั้นพี่ปอนเขาไป
หน้าไม่ อาร์ เอส นะ
<laughs> เอ๊ะหน้าแกมมี่หน้าเอต่างต่างด้วยเหรอพี่
ไม่ต่างแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยต่างแล้ว แต่ก่อนอาจจะแยกแยะได้เดี๋ยวนี้แยกไม่ค่อยได้แล้ว
เออก็ระหว่างนั้นผมก็มันว่างๆก็ก็เลยไปลงทุนเปิดธุรกิจทำร้านอาหาร
อืม ร้านอาหารเออ
อ่า ร้านอาหารแต่เปิดกลางคืน
เออร้านอาหารเปิดกลางคืน
ปิด ร้านอาหารปิดตีหนึ่ง
ปิดตีหนึ่งอ๋อมีแทงสนุก <laughs> สนุกมาตั้งแต่วัยรุ่นโดนพี่แซวเลยเออค่ะ
ครับก็ ก็ระหว่างรอก็นู่นนี่นั่นไปก็เปิดร้านที่เปิดแล้วมันขายดี
อืม
ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถว อ่าศรีนครินทร์ครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
อืมเปิดได้กี่ปีคะ
ทำ ทำมาเกือบสิบปีอะครับ
โอ้ ก็คือหลังจากไม่ได้ออกอัลบั้มก็ทำเลย
ครับ
ฮะขายดีมากใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ก็ระหว่างนั้น อ่าระหว่างรอผมเองก็ไม่ได้หยุดเรื่องด้านดนตรีก็คือแบบเริ่มอยากทำดนตรีเองเริ่มไปเรียนรู้กัน อ่าเขาเรียกอะไรซอฟต์แวร์อ่าอ่าทับวิ
เรื่องของโปรแกรมเรื่องของการอ่า
อ่าเริ่มเรียนรู้กันนะครับ
อ่า
เริ่มอยากทำเองบ้างอะไรเงี้ยก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆถามคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ พอ ระหว่างนั้นก็เงียบๆไปปุ๊บ พี่ปอนดูเหมือนจะเงียบๆไปละอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ่ะก็มันก็จะมีอ่าคนอื่นโปรดิวเซอร์ท่านอื่น
อืมอืม
หน้าใหม่ๆก็มีฝากติดต่อมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าก็มีมี มีพี่ต้น
อ๋อ
พี่ต้นสุวัชชัยพี่ต้นบูลด็อกเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อ
เคยเรียกผมไป อ่าทำ demo ที่บ้านอะไรเงี้ยตอนนั้นพี่ต้นกำลังปั้นวงดนตรีใหม่วงนึง
ค่ะ อืม
ตอนแรกก็ <laughs> เนี่ยคุยกับคุณคุณไพบูลย์ครับว่าตอนแรกพี่พี่ต้นก็อยากให้ชื่อพลิก
พลิก
วงชื่อพลิก
พลิกนี่คือ
นักร้องนำผู้หญิง
อ่าอ่า
แต่ต้องบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนไปนี่นะเอนโดฟิน
อ๋อ อ๋อก็คือเอนโดฟินนี่แหละคือดาเอนโดฟินนี่แหละ
ครับเขาเขาปั้นวงเอนโดฟินอยู่
อ่า อ่า
ตอนแรกก็ผมก็ทำ demo ไปพอเอนโดฟินออกปั๊บพี่ต้นก็
หายไปเลย
หายไปเลยครับพี่เอนโดฟินดังมากครับ
เพราะว่าเพราะเอนโดฟินดังมากจนถึงทุกวันนี้เออ
ดังมากครับ พี่ต้นไม่มีเวลาดูแลผมแล้วพี่ต้นไปแล้วครับ
เออไม่ใช่เราไปนะเขาไป
เขาไปแล้วครับเอนโดฟินติดลมบนไปแล้วครับ
เออเออทำไมไม่เขาไม่ชวนเราไปอยู่กับเอนโดฟินอะบอกว่าเอนโดฟินเขามีอยู่แล้ว
อย่าไปยุ่งเขาเลยครับให้เขาดังไปเลยครับดีแล้วครับ
เออ ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็
ก็
เราก็ช่วงนั้นก็คือทำร้านอาหารไปด้วยแล้วก็ลอง
ใช่ใช่ก็ลองทำเพลงเองไปด้วย
ทำเพลงเออ
อ่าพอพี่ต้นหายหายไปก็มีมีมีพี่อ้อมชุมพลสุปัญโย
อ๋อพี่อ้อมอ่าจากอินโดเอ่ออินฟินิตี้
พี่อ้อมตอนนั้น มีเขามีโปรเจกต์กับเอ่อ เค พี เอ็น ค่าย เค พีเอ็นใช่ใช่ครับผมก็ได้โดนเรียกเข้าไปแล้วผมก็ไปในนามวงแล้วผมมีวงของผม
ใช่ใช่ใช่อ่าฮะอ่า อ่า
ก็ตอนนั้นก็ คุยคุยกันสักพัก พี่อ้อมกำลังทำ อี ที ซี อยู่
อ๋อเอ๊ะ
อี ที ซี ออกมาปุ๊บเอ่อไอซิงเกิลเธอคือใครครับป๊าบพี่อ้อมก็ไป
<laughs> ดัง อ่า อ๋อดังหมดเลย
ครับ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
ครับผม
แสดงว่าแบบเราเหมือนกับว่าไป
ดีครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็มีมาคุยกับผมแล้วนะครับมีคุณปุ้ยคุณปุ้ยบิ๊กแอปเปิล
ไปแบบนะ อ่า
วงบิ๊กแอปเปิลนี่คือ คือคุณปุ้ยตอนเขาแยกจากวงบิ๊กแอปเปิลมาเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับวงซิงคูล่า
ซิงคูล่าก็ดังอีก
ซิงคูล่าดังไปแล้วตอนนี้เขาแบบเขาหันมาหาผมว่าเอ๊ะเอาสักหน่อยไหม
อ๋อตอนนี้กำลังทำอยู่
ก็ดีผมบอกว่าผมจะมารายการนี้เขาบอกเอ้ยพูดชื่อได้ผมอ่ะ
อ่า
งั้นพูดนะแบบ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรดังอีกเดี๋ยวเขาก็หนีผม
อ่า <laughs> แล้วตอนนี้เขาทำของใครอยู่
ตอนนี้เขาทำแมสเคเทีย
มัสเกเทียอ๋อ
อ่านี่ครับไอ้นั่นแหละครับที่ที่ดังๆอยู่ตอนนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า แล้วแล้วแล้วของเอไปในนามของอะไรตอนนี้เป็นวงแล้วชื่อวงอะไร
อ่าโกไลตันครับ
อะไรนะ
โกไลตัน
โก G O Go หรือ G O L A L Go
โกโกธรรมดาเนี่ยครับโกไลตันมันคือถ้าถ้าถ้าเป็นเด็กผู้ชายยุคผมก็จะรู้ว่ามันคือหุ่นยนต์ไฟแช็ก
เอ่อ Go อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ผมไม่ได้สะกดตามนั้นนะครับ
ไลท์อย่างเงี้ยเหรอไลท์เหรอโกไลโตอ๋อโอเคโอเค
อ่าไลโกไลตันเป็นหุ่นยนต์ไฟแช็ก
เอาโกไลทันเออ
อ่า
ก็คือมีกี่คนนะคะ
ตอนแรกก็มีเป็นวงครับตอนนี้ว่าจะเหลือสองคนแล้ว <laughs> เป็นดูโอง่ายกว่า
เออ
<laughs> มันจะดูแบบว่ามัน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 รวมตัวกันนู่นนี่นั่นผมว่าเป็น
เออ เออบางทีมันก็อาจจะต้องนะทุกอย่างใช่
เป็นเป็นดูโอดีกว่า แล้วเราอ่ะครับ
แล้ว แล้วแล้วเราที่เราบอกเราศึกษาดนตรีเพิ่มนี่ก็คือเราก็ศึกษาจริงจังใช่ไหม
จริงจังครับตอนนี้ก็ยึดเป็นอาชีพเบื้องหลังได้แล้วก็ทำกับนี่นะครับน้องที่อยู่โกเลตันด้วยกันเนี่ยเขาทำเพลงประกอบละคร
เออ
นู่นนี่นั่น
มีอะไรบ้างอะคะ
ประกอบละครเหรอครับ
ค่ะ
อ่าพอดี ของช่องเจ็ดค่ายเป่าจินจง
อ่า
ตอนนั้นเพลิงพายุ
เพลิงพายุเออ
คุณอ้ำพัชราภาเป็นนางเอก
เออเออ
อ่าผมก็แต่งครับผมจะสนิทกับค่ายเป่าจินจงครับพี่นุชพี่อาตู่
อ๋อนึกว่าสนิทกับอ้ำ
ไม่เอา
<laughs> โอเคสนิทกับพี่ตู่พี่พี่ตู่แล้วก็นุชเดียนุชอ่ะฮะ
ครับ ครับ หาตู่พี่นุช
อ่าค่ะก็คือทำเพลงละครป้อนไป
แล้ว ก็มีทำเพลงรายการด้วยทุกวันนี้เพราะว่าตัวผมเองทุกวันนี้ก็ทำงานประจำ
อืม
เป็น production house นะครับ
อืมก็คือเลิกพอเลิกร้านอาหารก็กลับมาสู่ถนนสายดนตรีเหมือนเดิม
อ่า อ่า คือครับเพราะไม่อยากทำร้านอาหารแล้วเพราะว่า พอเอ่อเริ่มมีลูกมีอะไรลูกก็ถามว่าทำขายเหล้าทำไมอะไรอย่างงี้
มีลูกแล้วเหรอคะ
ไม่รู้นะครับ
ก็ยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ
<laughs> ครับ
ลูกอายุเท่าไหร่คะ
ลูกตอนนี้เก้าขวบแล้วครับ
เหรอ
ครับครับ
โอ้ยคุณพ่อยังหนุ่ม
ครับครับแต่งแต่งงานเร็วฮะแต่งงานยี่สิบเจ็ดมีลูกยี่สิบแปด
เออ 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 นี่นี่ยังดูหน้าหน้าเด็กอยู่เนอะเออ
<laughs>
แล้วอ๋อลูกผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
อ๋อพอพอมีลูกก็เลยไม่ทำร้านละ
ครับ
ก็ดีเป็นแบบอย่างเพราะนั้นเดี๋ยวลูกงงงใช่ไหม
คือก็ให้ลูกเรียนโรงเรียนแนวพุทธด้วยครับ
เออ
ครับก็ดูขัดขัดกันไม่รู้
เออ
<laughs> รู้สึกอายลูกก็เลย
เออเออเออ
เลิกเลิกดีกว่าคือ
เฮ้ยดีนะน่ารักอะรู้สึกอายลูก
คือคือร้านมันก็ถึงจุดอิ่มตัวด้วยแหละครับแล้วคือทำมาเกือบโอ้โหร้านจริงๆร้านพวกนี้มันน่าจะห้าปีน่าจะจบอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
ผมก็ลากมาสักหกเจ็ดปีอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ มันอิ่มครับมันเบื่อด้วย
อืม
กลับมาทำด้านเพลงที่เรารักดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่างั้นสรุปแล้วตอนนี้ก็เตรียมที่จะทำงาน
ครับ
งานเพลงยังไม่รู้ว่าเป็นสองคนหรือเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วทำบ้างยังคะ
ทำแล้วครับ
อ่าทำแล้วบ้าง
ก็เดี๋ยวจะเอามาร้องในรายการนี้
อ้าวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึงโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็อนาคตในวงการเพลงว่าจะไปในทิศทางใด
ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ